มองไม่ค่อยเห็นศัตรูเลยครับผม สงสัยความรักบังตานี่อู้
ทำไมเขามองแต่ผม
อะไรเลยครับ
อ้าว แต่คุณเริ่มเล่นมานานแล้วนะ เล่นกับใจผมมาเล่นมานานแล้วเมื่อไหร่จะอยู่สักทีเฮ้ย
อุ้ยผมเปิด BGM อยู่เหรอขอโทษขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับ
ครับ บาเบลเอาดองเซ็นลงมามุ้ยมาผมเอามา
คุณเอาดองผมไว้ไหน
ผมเอาไปไว้ตรงแผนที่ครับผม
ผมเอาไปข้างๆดิ พอคิดถึงเฮ้ย
ครับ ย้อนหลังเลยครับผม
Enjoy ไม่ได้อยู่ที่เล่นเกมอะไรครับผม Enjoy อยู่ที่ว่าเล่นกับใครเฮ้ย
ได้เลยครับ เหมือนถ้าแบบเสียงดังหรือว่าอะไรไปบอกได้นะครับผม
ได้ครับก็คุณใช้คำรวมๆผมก็ต้องตอบด้วย
มาแม่ที่น่ารักครับผม
อ๋อได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับได้ครับได้ครับผมเองครับผมเองครับผมเองครับ
รับหมดเลยครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมรับเองผมรับเองไม่เป็นไรมาแวะผมรับเองมาแวะที่น่ารักอย่างผมรับเองแม่ง
สู้ๆนะครับผม
อ่ะไหน เอ้ยโตโตโตต้องเสียงดังกว่านี้
สู้ๆนะครับ
เออ
นี่อ่ะมิดมีอ่ะครับผม
ส่วนผม miss you ดิเฮ้ย
ครับผม